หัวหน้าทัวร์พาไปไหนคะเนี่ยพาไปไหนคะ อ๋อ เสียงรัวชัตเตอร์เธอมากเลย ตรงนี้ก็สวยนะคอน เดี๋ยวเราลงเบื้องหลัง เดี๋ยวเราลงเบื้องหลังคณิน ข้างหลัง รูปเบื้องหลังเนี่ย
หน้าวัดค่ะ
หัวหน้าเธอบอกว่าเดินตามเขาไป ตามเขามา
ถ่ายรูปข้างหน้านี่เลยค่ะ
ตามป๋ามา
ตามป๋ามาค่ะ
ป๋าไม่เรียกลูกทัวร์เลย ป๋าไม่หันป๋าไม่มีเสียง
มองอยู่นิดนึง จะย้อนแสง ย้อนแสง
ได้อยู่แล้วเข้าไปที่ตรงบันไดก็ได้นะ นั่งเรียงก็ได้
มันจะไม่ขวาง ถ่ายตรงไหนแว่นตากันแดดด้วยค่ะ
ทำนะ
ถอดแว่นตากันแดดด้วยค่ะ เขาบอกให้ถอด นี้เหรอ
ด้านนี้ก็ได้
เราทำยังไงอะ
เราด้านขวาลงบันไดเลยก็ได้
อ๋อ ตรงบันไดถ่ายรูป
แล้วไปทางนี้ไม่ขวา
คืออะไร แต่ว่าคนมันเยอะอยู่นะ ใช่ป่ะป๊า
ขึ้นไปไหว้ก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยไปถ่ายด้านอื่นก็ได้จะได้ไม่ขวางคน
เออ ได้ค่ะ งั้นป๋าก็นำขึ้นไปค่ะ
เชิญครับท่านประธาน
ท่านประธาน ถ้าป๋าขึ้นไปทุกคนก็จะตาม ป๋านำเลยค่ะป๋า ป๋านำเลยค่ะ
ไปถอดไว้ริมริม
ไม่ได้เห็น
ไปถอดไว้ริมริมดีกว่า
ยังไม่ลงอ่ะเลยเขาบอกว่า
อะไรก็ดีน่าจะขี้เกียจถอดรองเท้าเนี่ยเนาะ
วางอยู่
ดูนี่อยู่นี่น้องถอดตรงนี้ก็ได้
วางกันตรงนี้หมด
นู่นไงนู่นไง
Take off your shoes, please.
กลับมาโดนเชิญเรียบร้อย
ถ่ายรูป
รองเท้าก็ถ่าย
要整齐，禁止自带食物、饮料入内。
Food and drink are not allowed within.
ตามประธาน
กรุณาถอดรองเท้าด้วยนะคะ กรุณาถอดหมวกด้วยค่ะ ถอดแว่นตากันแดดด้วยค่ะ 请脱鞋子，
ต้องถอดแมสไหม
请摘下帽子，请摘下墨镜，衣服要整齐。
Please dress appropriately when visiting temples. Take off your shoes, please. Please take off your hat and sunglasses.
กรุณาถอดรองเท้าด้วยนะคะ กรุณาถอดหมวกด้วยค่ะ ถอดแว่นตากันแดดด้วยค่ะ
กรุณาถอดรองเท้าและวางไว้ที่ชั้นวาง
Please take off your shoes and put on the shelf.
请脱鞋子，请摘下帽子，请摘下墨镜，衣服要整齐。
Please dress appropriately when visiting temples.
สองคน
Take off your shoes, please. Please take off your hat and sunglasses.
เราก็เรียนสิ
กรุณา
มีบ้าแกเอาที่ฉันก็ได้
กรุณาถอด
ฉันมีอยู่20
ไม่เอา ถอดแว่นตากันแดดด้วยค่ะ请脱鞋子，请摘下帽子，请摘下墨镜，衣服要整齐。
禁止自带食物、饮料入内。
Please dress appropriately when visiting temples. Take off your shoes, please. Please take off your hat and sunglasses. Food and drink are not allowed within.
กรุณาถอดรองเท้าด้วยนะคะ กรุณาถอดหมวกด้วยค่ะ ถอดแว่นตากันแดดด้วยค่ะ
ตรงนี้ก็ได้
请脱鞋子，请摘下帽子，请摘下墨镜，衣服要整齐。
Please dress appropriately when visiting temples. Take off your shoes, please. Please take off your hat and sunglasses.
กรุณาถอดรองเท้าด้วยนะคะ กรุณาถอดหมวกด้วยค่ะ ถอดแว่นตากันแดดด้วยค่ะ
กรุณาถอดรองเท้าและวางไว้ที่ชั้นวาง
Please take off your shoes and put on the shelf.
请脱鞋子，请摘下帽子，请摘下墨镜，衣服要整齐。
Please dress appropriately when visiting temples.
Take off your shoes, please. Please take off your hat and sunglasses.
กรุณาถอดรองเท้าด้วยนะคะ กรุณาถอดหมวกด้วยค่ะ ถอดแว่นตากันแดดด้วยค่ะ 请脱鞋子，请摘下帽子，请摘下墨镜，衣服要整齐。
禁止自带食物、饮料入内。
Please dress appropriately when visiting temples. Take off your shoes, please. Please take off your hat and sunglasses. Food and drink are not allowed within.
กรุณาถอดรองเท้าด้วยนะคะ กรุณาถอดหมวกด้วยค่ะ ถอดแว่นตากันแดดด้วยค่ะ 请脱鞋子，请摘下帽子，请摘下墨镜，衣服要整齐。
รัวซะแบบดีสมากลัวกระจกหลุดไป ประเด็นคือกล้องแบบนี้ก็มีชัตเตอร์เลยครับ
กรุณาถอด
ก็ไปไวเอาไง
กรุณาถอดหมวกด้วยค่ะ ถอดแว่นตา
ชัตเตอร์ไฟฟ้าเสียทีที่ไม่เลิกคุยนะซื้อกล้องใหม่
ถอดรองเท้าและวางไว้ที่ชั้นวาง
Please take off your shoes and put on the shelf.
请脱鞋子，
อ่ะมาเลยครับ
请摘下帽子，请摘下墨镜，衣服要整齐。
Please dress appropriately when visiting temples. Take off your shoes, please. Please take off your hat and sunglasses.
กรุณาถอดรองเท้าด้วยนะคะ กรุณาถอดหมวกด้วยค่ะ ถอดแว่นตากันแดดด้วยค่ะ 请脱鞋子，请摘下帽子，请摘下墨镜，衣服要整齐。
禁止自带食物、饮料入内。
Please dress appropriately when visiting temples. Take off your shoes, please. Please take off your hat and sunglasses. Food and drink are not allowed within.
กรุณาถอดรองเท้าด้วยนะคะ กรุณาถอดหมวกด้วยค่ะ ถอดแว่นตากันแดดด้วยค่ะ
ว่ากันภาพตัด
อ่า
เดี๋ยวกดไปไหว้ โอเค พร้อมนะครับ หนึ่งสอง โอเคพร้อมนะครับ หนึ่งสอง หนึ่ง โอเคครับ นั่งอยู่ตรงนี้แหละ เข้า เข้ามาแล้วรูปหมู่เลยก็ได้ นี่ครับ
น่ารัก
ไว้ได้
请摘下帽子，请摘下墨镜，衣服要整齐。
禁止自带食物、饮料入内。
Please dress appropriately and leave on your
อุ้ย
วัดนี้ยังไม่ได้รูปคู่เลยนะ ถ่ายไหม
เดี๋ยวถ่ายกันตรงไหน
ฝั่งไหนลงลง
ขับเป็นแต่หนูขับไม่อึดอ่ะ แกแล้วให้แม่สอนขับรถ ใช่ขับได้แค่ระยองแล้วหนูต้องนอนละ
ระยองก็ไกลนะ
คือเต็มที่กับระยอง ได้แค่ระยองแล้วก็ต้องหาที่นอนอ่ะ
ระยองกรุงเทพ
ขับต่อกลับไม่ไหว
ระยองกรุงเทพกิโล
วันนั้นที่ไป
ไปที่พักนี้นะ เกียร์แดดก็ได้นอน ง่วงยังไม่ใช่ไม่ก่อน
หายแล้ว
ง่วงไหม
ไม่
หายแล้ว
มาก
แต่เอาง่วงก็นอน
อ๋อถ้างั้นเป็นรูปคู่นี้ก็เดี๋ยวอาจจะแวะถ่ายดอกไม้
กรุณาถอดรองเท้าด้วยนะคะ
อะไรนะ
กรุณาถอด
สิงห์ปาร์คเดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาแวะดอกไม้ ถ้าเป็นรถตู้คือขับเข้าไปจอดตรง
อ๋อพรุ่งนี้เป็นรถตู้
ใช่ ดอกไม้ได้เลย ไม่ต้องขึ้นรถราง น่าจะแสงประมาณ4 โมงคนจะได้รูปสวยๆก่อนกลับบ้าน
禁止自带
5 โมงเราก็ไปสนามบิน
入内。
เราคุยเรื่องพรุ่งนี้กันแล้วเหรอ
คืนนี้จะผ่านไป คืนนี้จะรอดใช่ไหม
คืนนี้ยังไม่จบเลย
นี่คือทำอะไรไม่เผื่ออยากได้ดอกไม้กัน ร้านกาแฟข้าง
รูปคู่เหรอ รูปคู่ตรงอื่นเลยไหมตรงอื่นเลยดีกว่า ไม่
เราไหลไหลไปนู่นเลย
ด้านอื่น
เดินไหลไปนู่นเลยก็ได้ครับ
ไปหา
หัวหน้าทัวร์นำ จริงๆต้องมีธงให้เขานะพี่เพชรถ้ามีธงกันดีเออทุกคนจะเดินตาม เดินตามป๋า
แล้วทำไมเราไม่เดินต่อ
กรุณาถอดรองเท้าและวางไว้ที่ชั้นวาง
Please take off your shoes and put on the shelf.
น้องเพื่อนแนะนำวัดด้วยสิ เหมือนพามาทัวร์ ไกด์ทัวร์
ระวังม่วงเจ้า ก็ลืม ระวังหลุมค่ะ ระวังม่วงเจ้า
ถ่ายรูปให้ตัวกล้องพังว่าก นี่ไงได้ที่แล้ว
แล้วตรงนี้สวยเป็นขั้นบันไดเนี่ยเหรอ
ใช่ครับ
สวยนะ หลบร้อนค่ะตรงนี้ใช่ไหมคะ
ถ่ายรูปไหมตรงนี้
ถ่าย
แต่จะนั่งได้ไหม
ร้อนไหม
นั่งไหมล่ะ
นั่งนั่ง
เฮ้ยยีน
ลองกันไหม
ยีน
หัวหน้าทัวร์ต้องลอง
ก็ดีเปลี่ยนบรรยากาศ
test อ่ะ test ก่อนนั่งได้เปล่า ได้ปะ
test ค่ะ
ได้
ผ่านปะ
ได้
โอเคนะ งั้นนั่งบนบันไดกันไหม
ร้อนใช้ได้
ไป
จริงยืนถ่ายนะ
อ่ะก็ได้ขั้นไหนอ่ะ
เราควรอยู่ตรงไหนดี
คนอยู่ข้างไหน
ขั้นไหนจะเห็นพระด้วยใช่ไหม
อย่างที่เขายืนเมื่อกี้
เมื่อกี้เขายืนข้างในนู่นนะ
มันใกล้ไปไหมอันนั้นอะแถวนี้ก็ได้ไหม
ขึ้นตรงกลางไหมตรงกลางได้ไหม
ทุกคนเข้าไปเลยถ่ายหมู
ถ่ายลูกหมูเลย
โอเคตามนั้น
วันที่อะไรแปลกๆขึ้นมาแล้วมาทำที่ที่แล้วทะเลทันทีที่เขา
ดอยทั้ง
เฮ้ยใครทิ้งอุปกรณ์
เพื่อนถามว่าลงจำนำอยู่ไหนครับ
เฮ้ย
ใครของพี่พายของพี่พายอ๋อตกใจเก็บได้เก็บได้เอาไปลงกระเป๋าจริงๆนะเสื้อเข้ากับสีวัดมากใช่ค่ะพี่เขาสร้างไว้รอเรานี่ดีเนาะ
เคยทำหล่นแล้วเลนเข้าศูนย์เลย
ใส่
เลน
อะไรอ่ะ
เคยทำหล่นเลนเข้าศูนย์เลยค่ะฟิลเตอร์ถอดไม่ออกต้องไปถอดที่ศูนย์เลย
เป็นอะไรไหมคะฟิลเตอร์แตก
แตกว่าพี่แล้วก็เลนแตกเลนแตกฟิลเตอร์เนี่ย
ไม่ได้ให้มือถือ
ฟิลเตอร์เนี่ยแกะไม่ออกมันงอเนี่ยฟิลเตอร์นี่นะ
คมไปเลย
มันใช่มันบิดต้องเอาไปส่งเข้าศูนย์
ไปหัวหน้าทัวร์ไปไหน
หัวหน้าทัวร์ไปไหนต่อคะ
กลับ
หัวหน้าทัวร์นำค่ะ
ทางเดิมอะไรครับ
พี่เอาสีน้ำเงินน้ำเงิน
โดนแดด
ได้ ไม่
ไปแล้ว
ได้ค่ะ ได้ น้องน้อยจะถ่าย
ได้ครับ
เราต้องรอหัวหน้าตัวใช่ไหม
เอาไว้เลย ครับ
ตั้งใจมากมันเก่ง
มันไม่เป็นธรรมชาติ
จะหยุดจะคว่ำเลย
พี่ยอมเลยสี่ตัวเนี่ย กล้องสามเลนส์ไอ้วิดีโอหนึ่งสี่ตัวยอม
ต้องคอยดูทางให้ด้วยเนี่ย
ระวังรถนะครับ ระวังรถข้างหลังค่ะ
เดี๋ยวก่อนได้ มันโฟกัสไม่ได้
รูปบอกครับ
แค่คนเลยจำเพราะหน้าเหมือนกันจัด